สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ้าวเงียบ เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีทุกคนนะครับ เยี่ยมยอดน่ารักมากนะฮะเขาบอกเขาว่ากันว่าคนที่จะสอบติดมขเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยจะพูดง่ายนะเวลาทำอะไรจะทำตามง่ายนะฮะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่พูดคุยด้วยเนี่ยเวลาร้องเพลงด้วยเนี่ยต้องร้องตามกันดังๆนะ ได้ไหมครับ เยี่ยมยอดใครเสียงดังเท่าไหร่คะแนนยิ่งมากเท่านั้นนะฮะ อ่ะอ้าว นั่งเผื่อข้างหลังเนาะนะฮะ ก็ สวัสดีชาวยูเบรนทุกคนนะครับวันนี้ก็เรียนมาทั้งวันแล้วเนาะใช่ไหมฮะ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยหรือเปล่า ความรู้เต็มสมองยังวันนี้ ไหนใครได้ความรู้มาเต็มๆขอยกมือหน่อย โอ้โห ใครจำที่อาจารย์สอนได้หมดเลย โอ้ยหายตั้งแต่พี่ฤทธิ์มา โอ้ยน้องเอ้ยถ้างั้นไม่ไม่เอาพี่มาร้องแต่ต้นจะสอนแล้วนะฮะ จะได้ล้างล้างสมองออกให้หมดนะ แล้วค่อยมาเรียนรู้ใหม่นะฮะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยคงจะได้ความรู้กันกลับบ้านไปนะครับไม่มากก็น้อยเนาะนะครับความรู้ที่พี่ๆที่อาจารย์สอนวันนี้เนี่ยก็เก็บเก็บกลับไปนะฮะเอาไปทบทวนดูนะครับลองไปทำโจทย์ด้วยที่บ้านนะครับเวลาเวลาที่ลองทำโจทย์ดูเนี่ยเราจะรู้นะว่าแบบว่าตรงไหนที่เราเรียนมาแล้วเราจำได้หรือเราจำไม่ได้นะฮะ ก้มหน้าหน่อย คุยกับข้างหลังอยู่จะให้คุยกับข้างหลังอย่างเงี้ยเหรอฮะ ข้างหลังเขามองไม่เห็น ฮะ
แข่งกับเด็กดีกว่า
เออแปลกเนาะวันนี้นะครับมองไปด้านไหนก็มีแต่เด็กผู้หญิงมาเรียนนะฮะ เนาะเป็นผู้หญิงเต็มไปหมดไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะฮะผู้หญิงน่ารักอ่ะ อันนี้คือเอ่อภาคอีสานกันหมดเลยไหมฮะ ใช่ไหม เฮ้ย น่านึกว่าอยู่ยุโรปอ่ะ โอ้ยชมหน่อยก็บ้ายอ อันไหนใครที่ไม่ได้มาจากภาคอีสานบ้างมีไหมฮะมีไหมฮะมาจากภาคไหนครับหรือว่ามาจากโลกไหน ฮะ รอเล่น มาจากร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดอยู่อยู่ลอนดอนหรือไงฮะ แอล เอ อ๋อ เดี๋ยว เรามีความเข้าใจอะไรที่มันผิดกันหรือเปล่า ข้างหลังเขากรี๊ดไง ข้างหน้าไม่รู้เรื่องอดีตเดินไปถามข้างหลังดิ พี่ยังไม่รู้เรื่องฝากมาบอกด้วยนะฮะอ่ะก็ วันนี้เนาะหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนมาทั้งวันนะครับเราก็จะมาผ่อนคลายกันนะฮะเอาเป็นว่าไอ้พวกเนื้อหาทั้งหลายที่เรียนมาวันนี้ลืมไปก่อนแป๊บหนึ่งลืมไปแป๊บเดียวนะฮะ เอาลืมหมดแล้วเหรอ ลืมให้ลืมไปก่อนเอาเอาออกจากหลืบสมองเนี่ยมาใส่ตรงปลายนิ้วก้อยก่อนนะฮะเอามาเก็บไว้ตรงปลายนิ้วก้อยก่อน ฮะ ลืมสมองมันหมายความว่าเราจำจนฝังไว้ในสมองแล้ว เหมือนกับที่ พี่ฤทธิ์เนี่ยจำทุกคนไว้ในหลืบหัวใจ นะฮะ เข้าใจไหม อยากเห็นหน้าพวกเราทุกคนมาเป็นรุ่นน้องนะครับนะฮะ ตั้งใจเรียนกันด้วยแต่วันนี้อย่างที่บอกลืมไปก่อนลืมความรู้ที่เรียนมาวันนี้ไปก่อนนะฮะมาสนุกด้วยกันก่อน ไปเพลงต่อไปเลยนะครับเป็นเพลงแรกในชีวิตของฤทธิ์เองนะครับ How to ครับ